วัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel อีหล่าน้อยของเราน้องอ๊ะอายสกุณาพรตอนนี้ยอดวิว2 ล้านวิวแล้วนะครับโอ้โห เยอะนะ2 ล้านวิวเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เพลงที่ปล่อยออกมา ถือว่าเป็นเพลงที่ ฮิตติดลมบนเลยแล้วก็ได้กระแส นะครับมีหลายคนเนี่ยเอาไปร้องตามแล้วก็เพลงของน้องดังมากๆนะครับ เพลงของน้องเนี่ยเกี่ยวกับนาคีนะแล้วก็น้องอายมีการพัฒนาเสียงร้องได้ดีมากๆซึ่งพวกเรา FC เนี่ยภูมิใจนะที่น้องอายเนี่ยมาถึง2 ล้านวิวแล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะเข้าสู่3 ล้านวิวในเร็วๆนี้นะครับถ้าพวกเราเนี่ยตั้งใจกันช่วยไปปั่นวิวให้น้องเขานะ ยังไงเราก็สาวกหมอลำเสียงวิหคนะครับใครที่เป็นแฟนคลับหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็เข้าไปช่วยปั่นวิวให้เด็กผู้หญิงที่เก่ง แบบนี้ไปส่งเสริมเด็กไทยคนนี้กันดีกว่านะครับเพราะว่า น้องอ๊ะอายจะได้มีพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จในจุดที่น้องอายยืนอยู่นะครับพื้นที่ของน้องอายจะไม่ใช่แค่ยืนอยู่แค่ตรงณที่นี้ที่เดียวนะแต่น้องอายจะสามารถไปยืนอยู่ในจุดที่ยิ่งใหญ่แล้วก็จะไปเติบโตในที่ที่อื่นได้อย่างสมศักดิ์ศรีแน่นอนนะครับในเรื่องของการโกอินเตอร์อนาคตของน้องนะครับเชื่อว่า ครอบครัวเสียงวิหคเนี่ยเขาวางระบบวางแผนแล้วก็วางเป้าหมายให้กับน้องอายไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่เด็กนะว่าเด็กเนี่ยเขาจะพัฒนาไปถึงตรงจุดไหนนะครับแต่แอดดิวเนี่ยมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าน้องอ๊ะอายเนี่ยมีพื้นฐานของ จิตใต้สำนึกที่ดีนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าเด็กคนเนี้ยเขาเป็นเด็กที่ไม่ลืมพระคุณคนนะครับอย่างเช่น บอสนกพงศกรที่เป็นพ่อของเขาเนี่ยเขาก็รู้ที่มาที่ไปรู้ว่าพ่อนกให้อะไรกับเขาบ้างรู้ว่าตัวน้องอ๊ะอายเองเนี่ยเจ้าตัวเขาก็จะรู้ดีนะว่าเขาควรทำอย่างไรการอยู่เป็นการรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่การใช้คำพูดคำจาการรู้จักสถานะรู้จัก ที่มาที่ไปอะไรประมาณนี้น้องอายเขาจะรู้จุดของน้องนะครับแล้วก็เชื่อว่าเซนส์ของแอดดิวนะครับมองว่า เด็กคนนี้มีแววนะมีแววที่จะเติบโตเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคตเป็นนางเอกหมอลำนะครับ11 ปีนางเอกหมอลำคือน้องอายสุดยอดมากๆเพราะว่ามองจากแววตาของน้องเป็นแววตาของเด็กที่มีความมุ่งมั่นเป็นแววตานางพญานะครับแววตาที่มั่นคงและเป็นแววตาที่มีความมั่นใจ กล้าสบตาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นแววตาของซูเปอร์สตาร์ นะเด็กคนนี้ปั้นไม่ยากครับเพราะว่าเด็กคนนี้เป็นคนที่รัก ในการร้องเพลงรักในอาชีพหมอลำแล้วก็รักตัวเองด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์รักพ่อนก รักพ่อจ๋าแล้วก็รักทุกคนในทีมงานหมอลำเสียงวิหคนะ น้องมีทัศนคติที่ดีครับรับรองน้องไปได้ไกลมากๆอันนี้เรา confirm เลยนะครับถ้าไม่เชื่อก็เอา มายันหน้าได้เลยนะเพราะว่าเรามี sense เรามองเด็กคนนี้ เก่ง ไปไกล รับรองครับเด็กกตัญญูเด็กรู้คุณคนเด็กไม่เนรคุณคนไปได้ไกลแน่นอนครับผมนะก็เอามาฝากพี่น้องแฟนเพลงนะครับยังไงก็ช่วยกันปั่นวิวให้ไปถึง3ล้านวิวไปเลยเนาะเพราะตอนนี้ ถึง2ล้านวิวแล้วนะครับจาก1ล้านวิวก็ไป2ล้านวิวจาก2ล้านวิวก็ไป3ล้านวิวเดี๋ยวก็ไป4ล้านวิวต่อไปเรื่อยๆเอาให้มันปังไปเลยครับผมนะเอาให้มันโด่งดังกันไปเลยให้มันเปรี้ยงปร้างกันไปเลยนะจ๊ะกับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ